แกวางข้อหนักแน่น นี่คือเท้าซ้ายที่หนักหน่วง
ไอ้การ์ด ไอ้การ์ด มาเบิ่งรถให้แด่ มันคือสตาร์ทบ่ติด
มันเป็นหยัง
มันสตาร์ทบ่ติด
ไหนให้ผมเบิ่งดุย อ๋อ รู้แล้วทำยังไง แม่ลองสตาร์ทเบิ่งครับ
ลูกแม่นี่เก่งแท้ ไปตลาดก่อนเด้อ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีอะไรเจ๋งๆ มาพาทำ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทำไฟลอย
เฮ้ย วิธีการทำไฟลอย ทำไมน่าเล่นจังเลย
20 บาทจ้า
มื้อนี้นะ กูได้เล่นไฟลอย สงสัยอีหิดสูด
ไอ้การ์ด ไอ้การ์ด มากินข้าว มันอันนี้สวยแล้ว มือฮื้อกะอย่าเล่นหลาย ตั้งใจอ่านหนังสือแด่ กินข้าว
ลูกนี่อยู่บ้านไหมวะ
แม่งเนาะ นี่นะ ข้าวน้ำบ่มักใจนี่หาหมูหอยเฮ็ดแบบใด
ฮ้อน ฮ้อนก็ฮ้อนนี่อุตส่าห์มา
โอ้ย ไป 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 ไปน้ำ ไป
ไป
นี่เธอ มื้อใดสิจะทั้งดอกทั้งต้น มันสิฮอดมื้อแล้วเด
โดนแล้วเด
ใจเย็นๆ ก่อนได้บ่คุณนาย ขายข้าวโพดแล้วสิเอาไปจ่ายคุณนายเลย
สวยหนึ่ง สวยสอง คนบ้าน
คุณนายคะ หนูมีอยู่ 1,000 เอาไปก่อนได้บ่ ขายข้าวโพดแล้วสิเอาไปจ่ายคุณนายเลย
ครบบ่เจ๊
ครบอยู่
เคไปใส่กระเป๋า
ไปไปไปเฮาไปคือเขาได้เงินแล้ว
แม่นๆปะ
ไปเจ๊ ไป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 ว้ายเจ๊อย่าห้ามมันบ่แม่นรถเจ๊
ไปดีกว่า
ไปขี่รถ
กลับบ้านกลับบ้าน
เอ๊นี่มันลิงยังวะ คือเป็นตาอีได้เงินหลายแฮะ
เงินในบัญชีมันเหียไปได้วะ ไอ้กาดไอ้กาดมาเบิ่งเงินในบัญชีให้แม่แดงเงินในบัญชีมันเหียไปไส
ไหนแม่เอาเบิ่งด้วย นี่ลิงกดไอ้หวานนี่ก็เฮียไปได้วะ แม่ผมขอโทษผมบ่คิดว่ามันอีเป็นเช่นนี้ ผมโลกไปกดข้อความที่เขาส่งมา
บ่เป็นหยังหรอกลูกแม่ไปแจ้งความแม่น่าจะเฮ็ดอีกไหมเด้อถ้าอีกดหยังก็ห้ามแม่ดีๆก่อน
ครับแม่ หลังจากนี้ผมอีเชียฟังแม่หลายกว่านี้ผม อีบ่เฮ็ดอีกแล้ว
นี่เธอดูสิดูสิเธอฉันเจ๊หลอกได้3 คนละ
โอ้ยทำไมเจ๊เก่งจังเลยอะคนอะไรทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่ง
นี่สวยมาก
อันนี้เจ๊กินน้ำ
เอาเจ๊เนมสวยมากเลย
เจถูกจับแล้วข้อหาหลอกลวงผู้อื่นทางโซเชียล ครับเจ๊เชิญไปโรงพักเลยครับ